สวัสดีครับ ใน channel มาแล้ว มื้อนี้ เอียงก็น่องลายน่องลาย กำลังหั่นอยู่ครับเพราะว่าเชฟแจ็คกำลังหั่นอยู่
เอาจานมาใส่ผักน้ำเด้อเตี้ย
อันนี้เนี่ยเสียได้อันนี้เสียได้
เสร็จ
อยู่หันละ
คนจิ ต้มยำบ่
ต้ม ต้มแซ่บเขาเรียกต้มแซ่บ
อ๋อต้มแซ่บต้มแซ่บ กับข้าวอย่างหนึ่งปลาตัวละโล
ปลาแต่ละโล สามตัว
ครับไปเบิ่งกันครับ ต้มน้ำแล้วครับ น้ำไหลเนี่ยจังนิดต้มเปื่อยๆตัวสิเปื่อยน้ำก็สิแห้งพอดีน่ะใส่เกลือใส่รสดีไป
พอครับรอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดครับ
ฝานแต่ที่ฝาน
เฮ็ดหลายคนครับปานงานบวชงานแต่งนั่นแหละแผนกผักก็หั่นไว้หั่นไว้ใส่ต้มใส่ลาบเขา
ผู้เฮ็ดผู้งานเนื้อก็หั่นสับเนื้อก็ว่าไป
ซอยกันครับข้าวแลงวันบ้านครับ
เกิดว่า
หลังจากเลิกงานมา
เนี่ยก็งาน
เดือดแล้วใส่เพียแล้วลืมไทยตอนเพียครับนี่ใส่เนื้อเศษลงไปครับ ใส่เนื้อเศษลงไปแล้ว มีปอดมีเครื่องในมี ใส่ใหญ่มีหยังล่ะครับนี่รอเบิ่ง ปิดฝาไว้รอเดือดอย่าปิดเบิดเด้อครับไว้เจ็บๆจักหน่อย ปิดเบิดมันสิบ่เดือดมันสิข้าวครับ
ให้น้ำบุกอีกหน่อยหนึงก่อน
บ่ทันได้ทีครับบ่ทันเปื่อยปานใดเดี๋ยวรออีกรอบ ให้ไปเปื่อยนี่มาเบิ่งเมนู2ครับเฮ็ด2เมนูครับมื้อนี้ อันนี้ ขาลายครับขาลาย แซ่เลือดแซ่ดีไว้แล้ว ต้องแซ่ไว้ก่อนนะครับแซ่บสูตรนี่แซ่บ
สู่ศรีสะเกษให้กันเอง
นี่เห็นบ่ แซ่เลือดแซ่ดีไว้ มักเลือดมักดีไว้ของผมนี่เครื่องปรุงครับ หอมแดงต้นหอมผักชีอย่างแถบบ้านเฮานี่นะครับ นี่คือกันแหละ นี่ครับ หมักไว้ก่อนสัก30นาทีครับเดี๋ยวสิลาบ สิก้อยก้อยบ่แม่นลาบก้อยก้อยก้อยร้อยเลือดครับเลือดเต็มเลยครับ แดงจริงคือเลือดสดแห้งครับง่วงเข้าหัวตะขามาครับ ครับสิก้อยเด้อเด้อ ก้อยน่องลาย มีพริกป่นชูรสข้าวคั่วครับต้นหอมผักชีมาปรุงกันเลย พริกผง ตามใจชอบ ประมาณ2ช้อนเนาะ2ช้อนช้อนครึ่งช้อนครึ่งพอเดี๋ยวเผ็ดครับเอาใส่ลูกโดดใส่ลูกโดดเอา
บักพริกมันเผ็ดครับบักพริกเผ็ด
แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายอันนี้
บักหน้าบ่ต้องใส่นะครับเพราะเราใส่บี้ไปแล้วมันจะตัด
ลาบขมบ่ต้องใส่บักนาวครับใส่ดีไปแล้ว น้ำปลา
ช้อนครึ่งพอ
ช้อนครึ่งเนาะ เลือดครับเป็นเลือดเลย นี่แหละครับคนบ้านนอก นี่สิแหละครับ ข้าวคั่วไป สไลด์ปะข้าวคั่วเชฟ
สำเนียงครับส่วนนี้พ่อ
ช้อนเดียวนี่นะ เคสใส่ช้อนเดียว
มันที่แขน
ลาบน่องลายเลยครับนี่บ่เป็นลาบเนื้อเด้ น่องลายนะครับ ลาบเนื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับนี่น่องลายมีเอ็นติดติด สำหรับคนแขวดีนะครับ
คนเขียวบ่ได้กินบ่ได้
เอาซิมเบิ่ง เป็นยังไงล่ะ ขาดเข้มพุ่นวะ ขาดเข้มกว่าใส่น้ำปลาครับน้อยหนึ่ง
สวัสดีครับ
ถ้าได้ที่ก็ใส่เครื่องเลยครับหอมแดง หอมเปรย์
เจ๊ครับ
ต้นหอมผักชี
เจ๊ครับ
โอเค
มากินข้าวด้วยกันไหม วันนี้พอดี ไปซื้อกับข้าวมาให้ลูกน้องทำให้กินหน่อย
แต่แซ่บแห้งครับอุ้ยเนื้อสดแห้ง
ข้าวอร่อยด้วยนะ
เนื้อเต้นด้วยนะครับนี่
ปลานึ่งตัวละกิโล
ลุยหน้านิดนึง
โอเคอุ้ยครับ
กินข้าวยังอ่ะ
สิบทีไหมครับ
ครับนี่สำหรับเมนู ก้อยน่องลายเสร็จแล้วนะครับดูครับสีสันครับโอ้ยสวยงามครับ
ปลานึ่ง
ร้อยเมนูหนึ่งครับเพชรสองเมนูครับกับต้มครับ
ไม่ย่างครับ
เขาปรุงในหม้อด้วยครับนี่ต้มเสร็จเลยแหละ แต่ว่าปรุงในถ้วยเอา มา ปรุงกับว่าหลายเป็นอย่างมั่ง ใช่ยังเนี่ย
ใส่แบบพริกใส่ข้าวคั่วไปแล้วครับ โรยหอม โรยหนาด้วยหอมมักซี่
จบแล้วมันบ่
อย่าไปโรยหนาเลย
ทำได้จบแล้ว
จบครับ
โรยหนามึงกินบ่ได้แล้วเพราะว่าหนามึงมีแต่วัคซีน
เฮ้ยเองแล้ว ไทยไปหลุด
จบแล้วครับเนี่ยหน้าตา นี่ ต้มขาหลังครับ ขาลายมัน ต้มแซ่บขาลาย สุดท้ายนี่ฝากติดตามในช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ารักกันจริง ขอบคุณครับ สวัสดีครับในช่องมาแล้ว มื้อนี้ เองก็น่องลายน่องลาย กำลังหั่นอยู่ครับเพราะว่าเชฟแจ็คกำลังหั่น
เอาจานมาใส่
อันนี้เนี่ยเสียได้อันนี้เสียได้
เสร็จ
อยู่หั่นล่ะ
คนจิตต้มยำบ่
ต้มแซ่บเขาเรียก
ต้มแซ่บต้มแซ่บ กับข้าวอย่างหนึ่งปลาตัวละโล
ปลาตัวละโล
ไปเบิ่งกันครับ ต้มน้ำแล้วครับ น้ำหลายเนี่ยจังนิดต้มเปื่อยๆ ตัวสิเปื่อยน้ำก็สิแห้งพอดีน่ะ ใส่เกลือใส่รสดีไป
พอครับ รอน้ำเดือด
รอน้ำเดือดครับ เฮ็ดหลายคนครับ ปานงานบวชงานแต่งนั่นแหละ แผนกผักก็หั่นไว้ หั่นไว้ใส่ต้มใส่ลาบเขา
ผู้เฮ็ด ผู้งานเนื้อก็หั่น สับเนื้อก็ว่าไป
ซอยกันครับ ข้าวแลงบ้านๆ ครับ หลังจากเลิกงานมา
คือว่าเนี่ยก็งาน
เดือดแล้ว ใส่เพี้ยแล้วลืมถ่ายตอนเพี้ยครับ นี่ใส่เนื้อเศษลงไปครับ ใส่เนื้อเศษลงไปแล้ว มีปอด มีเครื่องใน มีไส้ใหญ่ มีหยังล่ะครับนี่ รอเบิ่ง ปิดฝาไว้ รอเดือด อย่าปิดเบิดเด้อครับ ไว้เจียมๆ จักหน่อย ปิดเบิดมันสิบ่เดือด มันสิคาวครับ
ให้น้ำบุกอยู่หน่อยหนึ่งก่อน
บ่ทันได้ที่ครับ บ่ทันเปื่อยปานใด เดี๋ยวรออีกรอบ ให้เปื่อยๆ นี่ มาเบิ่งเมนูสองครับ เฮ็ดสองเมนูครับมื้อนี้ อันนี้ ขาลายครับ ขาลาย แช่เลือดแช่ดีไว้แล้ว ต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ แซ่บ สูตรนี้แซ่บ
สูตรศรีสะเกษไทยกันเอง
นี่ เห็นบ่ แช่เลือดแช่ดีไว้ หมักเลือดหมักดีไว้ของผมนี่ เครื่องปรุงครับ หอมแดง ต้นหอมผักชีหยังแถวบ้านเฮานี่นะครับ นี่คือกันแหละ นี่ครับ หมักไว้ก่อนจัก 30 นาทีครับ เดี๋ยวสิลาบ สิก้อย ก้อยบ่แม่นลาบ ก้อย ก้อย ก้อยร้อยเลือดครับ เลือดเต็มเลยครับ แดงจริงคือเลือดสดแห้งครับ งัวเขาหัวตะขามาครับ ครับ สิก้อยแล้วเด้อ ก้อยน่องลาย มีพริกป่น ชูรส ข้าวคั่วครับ ต้นหอมผักชีมาปรุงกันเลย พริกผง ตามใจชอบ ประมาณ 2 ช้อนเนาะ 2 ช้อน ช้อนครึ่ง ช้อนครึ่งพอ เดี๋ยวเผ็ดครับ เอาใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดเอา แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายอันนี้
บักนาวบ่ต้องใส่นะครับ เพราะเราใส่บีไปแล้ว มันสิตัด
ลาบขมบ่ต้องใส่บักนาวครับ ใส่ดีไปแล้ว น้ำปลา
ช้อนครึ่งพอ
ช้อนครึ่งเนาะ เลือดครับ เป็นเลือดเลย นี่แหละครับ คนบ้านนอก นี่สิแหละครับ
สนใจเป็นแรง
ข้าวคั่วไป สไลด์ปะข้าวคั่วเชฟ
สำเนียงครับส่วนนี้พ่อ
ช้อนเดียวนี่นะ เคสใส่ช้อนเดียว
มันที่แข็ง
ลาบน่องลายเลยครับนี่บ่เป็นลาบเนื้อเด้ น่องลายนะครับ ลาบเนื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับนี่น่องลายมีเอ็นติดติด สำหรับคนแขวดีนะครับ
คนเขียวบ่ได้กินบ่ได้
เอาซิมเบิ่ง เป็นยังไงล่ะ ขาดเข้มพุ่นวะ ขาดเข้มกว่าใส่น้ำปลาครับน้อยหนึ่ง
สวัสดีครับ
ถ้าได้ที่ก็ใส่เครื่องเลยครับหอมแดง หอมเปรย์
เจ๊ครับ
ต้นหอมผักชี
เจ๊ครับ
โอเค
มากินข้าวด้วยกันไหม วันนี้พอดี ไปซื้อกับข้าวมาให้ลูกน้องทำให้กินหน่อย
แต่แซ่บแห้งครับโอ้ยเนื้อสดแห้ง
ข้าวอร่อยด้วยนะ
เนื้อเต้นด้วยนะครับนี่
ปลานึ่งตัวละกิโล
ลุยหน้านิดนึง
โอเคโอ้ยครับ
กินข้าวยังอ่ะ
10 ทีนะครับ
ครับนี่สำหรับเมนู ก้อยน่องลายเสร็จแล้วนะครับดูครับสีสันครับโอ้ยสวยงามครับ
ปลานึ่ง
ร้อยเมนูหนึ่งครับเพชรสองเมนูครับกับต้มครับ
ไม่ย่าง
เขาปรุงในหม้อด้วยครับนี่ต้มเสร็จเลยแหละ แต่ว่าปรุงในถ้วยเอา มา ปรุงกับว่าหลายเป็นอย่างมั่ง ใช่ยังเนี่ย
ใส่แบบพริกใส่ข้าวคั่วไปแล้วครับ โรยหอม โรยหน้าด้วยหอมบักซี่
จบแล้วมันบ่
อย่าไปโรยหนาเลย
ทำได้จบแล้ว
จบครับ
โรยหนามันก็กินบ่ได้แล้วเพราะว่าหนามันมีแต่ผักชี
เอ้า
เฮ้ยเองแล้ว ไทยไปหลุด
จบแล้วครับเนี่ยหน้าตา นี่ ต้มขาหลังครับ ขาลายมัน ต้มแซ่บขาลาย สุดท้ายนี่ฝากติดตามในชาแนลนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ารักกันจริง ขอบคุณครับ